สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งการยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ยกเข้าสู่ราศีกุม และไม่พอเท่านั้นจุดเด่นๆเลยคือดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาเจอกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งดาวพระพฤหัสอยู่ในราศีกุมก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ทั้งสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู การโคจรมาเจอกันครั้งนี้นะคะ จะเปลี่ยนวิถีชีวิต และมีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน ไม่พอเท่านั้นดาวพระราหูยังทำมุมจตุโกณกับทั้งดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพฤหัสในขณะนี้ด้วยนะคะ จะส่งผลอย่างไร มีอิทธิพลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศี เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรเข้าสู่ราศีกุมมาทับตัวของคุณเลย มาทับลัคนาของคุณเลยนะคะ และการโคจรมาครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวสุภเคราะห์ดาวพระพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ และโคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์แบบนี้ส่งผลดีต่อเจ้าชะตาอย่างแน่นอน อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ ดาวพระอาทิตย์จะอยู่ในราศีกุมนี้ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 ค่ะ กินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีความขยันมากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น มีเป้าหมาย มีความชัดเจนในสิ่งที่คุณทำ บางครั้งนะคะ คุณก็จะมีความใจร้อนด้วยนะ ทำอะไรเร็วมากขึ้นนะคะ จะไม่ค่อยชักช้า คิดปุ๊บทำปั๊บประมาณนี้เลย คุณมีเกณฑ์วางแผนหรือแผนอะไรก็ตามที่คุณได้วางแผนมาก่อนหน้านี้เนี่ย จะได้ลงมือทำ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ได้มีคู่ค้า มีคู่สัญญา มีคู่ partner หรือบางครั้งชาวลัคนาราศีกุมอาจจะได้เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างกับคนรักหรือคู่รักก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ที่ชัดเจนเลยนะคะ จะมีความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิต คุณจะได้พัฒนาตัวเอง ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ ปัตตนิหมายถึงอะไร ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ปัตตนิหมายถึงคนรักคู่รัก คู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner คนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยนี่ก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นปัตตนิทั้งหมดเลย คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยในช่วงนี้นะคะ เขาเหล่านั้นจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ จะช่วยส่งเสริม จะช่วยผลักดันดวงชะตาของคุณ ยิ่งดาวปัตตนิมาเจอกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ ซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกุม เพราะฉะนั้นแผนงานกิจการงานต่างๆ ที่คุณได้หยิบได้ทำช่วงนี้นะคะ จะก่อเกิดลาภผลที่ดีให้กับคุณ ท่านใดที่เจออุปสรรคปัญหาจะสามารถแก้ไขหาทางออกหาทางแก้ได้ ท่านใดที่อุปสรรคปัญหาน้อยซะเหลือเกิน คุณก็จะสามารถต่อยอดพัฒนางานที่ทำก่อเกิดลาภผลทางการเงิน มีจังหวะมีโอกาสที่ดีเข้ามาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถามว่างานยุ่งไหม งานค่อนข้างยุ่งเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ งานค่อนข้างเยอะเลย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการ บางคนได้ขยับขยายได้ต่อยอด เกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนมีธุระปะปังส่วนตัว มีกิจการเกี่ยวกับญาติ มีธุระเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวที่ต้องไปดิว ไปติดต่อไปสะสางให้เสร็จ ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองด้วย หลายสิ่งหลายอย่างมันจะเข้ามาประเดประดังต่อคุณในช่วงนี้ แต่ชาวลัคนาราศีกุมคะ คุณจะ active มากๆเลย คุณจะขยันมากขึ้น จะกระตือรือร้นและจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ราบรื่นประสบความสำเร็จเลยนะคะ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการมองหาที่เรียน เข้ามหาลัย เข้าคณะที่ตัวเองอยากได้ การสอบการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนั่นเองค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นครูอาจารย์ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติวจากรุ่นพี่ รุ่นพี่ให้คำแนะนำ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีจากสถานที่ศึกษานั้นๆ รับคุณเข้าเรียน รับคุณเข้ามหาลัยประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ต้องดีลงานกับบุคคลหลายฝ่ายนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้รับการประสานงานที่ดีค่ะ ติดต่อเจรจาดีลงานกับใคร ก็โอเคราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องโชคเรื่องลาภอันนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภลอย มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ บางคนได้ลาภปาก ได้กินอาหารอร่อยๆที่ถูกปากถูกใจคุณ ได้ไปในสถานที่ที่เพลิดเพลินใจมากยิ่งขึ้น ดาวปัตตนิโคจรมาทับตัวแบบนี้ และยังมาทับรวมกันกับดาวพระพฤหัสด้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของขวัญให้กับตัวเอง ได้รับของที่ถูกใจ ได้ไปในสถานที่ที่สวยงามได้เสื้อผ้าใหม่ ได้ของอร่อย หรือได้เจอมิตรสหายที่เขาดีต่อคุณ ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ได้เจอกับคนที่เขาหวังดี ลักษณะนี้ค่ะ มันจะเป็นความชื่นอกชื่นใจที่คุณจะได้รับมาในช่วงนี้เลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ประการสำคัญเลยคือ คุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะคะ จะมีสภาพคล่องสำหรับใครที่ติดขัดนะ คนขาดเงินก็จะได้เงิน คนที่มีเงินอยู่แล้วสามารถต่อยอดการเงินไปในสิ่งต่างๆนานาได้ บางคนเอาไปลงทุนในหุ้น บางคนเอาไปลงทุนทองคำเก็งกำไรระยะสั้นๆได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะสามารถแปรสภาพจากเงินไปสู่อสังหาริมทรัพย์ หรือจะมีการแปรสภาพจากอสังหาริมทรัพย์มาเป็นเงิน บางคนได้นำเงินไปซื้อที่ซื้อทาง บางคนก็ได้ขายบ้าน เพื่อที่จะมาซื้อที่อีกแปลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเกณฑ์หมุนเวียนหลักทรัพย์เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์ ใครที่ยังโสดอยู่จะมีเสน่ห์เนื้อหอมมาก มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ ได้เงินจากเพศตรงข้าม ได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ มีคนเข้ามาพูดคุย มีคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะไปจีบไปชอบใครก็มีเกณฑ์จีบติดนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากยิ่งขึ้น มีเวลาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้น ได้เงินจากคู่รัก ได้โชคได้ลาภจากคู่รัก ตัวเลขที่เกี่ยวกับคู่ไม่ว่าจะเป็นอายุเลขบัตรประจำตัวของแฟนคุณ เลขเบอร์โทรศัพท์แฟนคุณ เลขเหล่านี้อาจจะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ หรือคู่ของคุณไปเจอเหตุการณ์ประหลาด เจอเหตุการณ์แปลกๆ หรือเขาอาจจะฝันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็นำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับแฟนคุณคู่ของคุณนะคะ มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกัน ถือว่าช่วงนี้คู่หนุนนำชาวลัคนาราศีกุมภ์มากๆเลยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมภ์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ